มาค่ะส้มจะทำกิจวัตรประจำวันให้ดูนะคะ ก่อนนอนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นะคะ เห็นไหม ตีหนึ่งสี่สิบสี่มันมองกลับกันหน่อยนะ อาบน้ำเสร็จ สิ่งที่ทำให้ผิวดูดครีมนะคะ ทาอะไรเข้าไปแล้วคือดูด มันเป็นเคล็ดลับค่ะทำความสะอาดชั้นล้ำลึกที่มากกว่าการอาบน้ำการอาบน้ำเนี่ยไม่ได้ทำให้เราสะอาดจริงๆพี่น้อง <laughs> การอาบน้ำให้เราได้แค่ความสดชื่น ทุกวันนี้นะคะ ลูกสาวอาเบียน่ารู้แล้วค่ะซึ่งก็จะเช็ดอย่างเงี้ยค่ะ รู้แล้วค่ะว่าการที่เราจะทาครีมเป็นสูตรค่ะ ให้ผิวดูดครีมอะค่ะ คือการต้องเช็ดเอาคราบเอาเมือกออกก่อนนะคะส้มจะเช็ดทั้งตัวทั้งตัวเลยนะ ตั้งแต่คอลงไปจนถึงปลายเท้าเลย ส้นเท้าเนี่ย ถ้าใครเห็นส้มไลฟ์สดอะค่ะ จะเห็นว่าส้นเท้าส้มอะสะอาดมากไม่เคยเปื้อนเลยนะคะ กลางคืนส้มก็จะใส่ถุงเท้านอนด้วย ตอนเช้าส้มก็จะใส่ รองเท้าในบ้านนะคะ อันนี้ก็ใส่อยู่ตลอดนะคะ โทษที โทษนะคะ พี่น้องดำหน่อย <laughs> นี่ค่ะ ส้มใส่ตลอดนะคะ จะมีรองเท้าใส่ในบ้านตลอด คือดูแลทุกอย่างเลยนะคะ โอเคมา หลังจากเช็ดผิวนะคะ ส้มจะสาธิตช่วงบนอย่างเดียวก่อนนะ ตั้งแต่คอลงไปเลยค่ะ หูก็ได้แต่ส้มไม่เช็ดหน้านะ ตรงนิ้วอะค่ะง่ามต้องเช็ดแบบตามรอยนะ ข้อศอกพวกนี้ค่ะเช็ดให้หมด ส้มเช็ดตลอดค่ะ มันเป็นสูตรของการทาครีมแล้วให้ผิวดูด ถ้าเราไม่เช็ดอะค่ะ มันก็จะเปรียบเสมือนกับเราทาครีมใหม่แล้วไปโปะโปะทับคราบเก่าครีมเก่าเมือกเก่าที่มันติดตามผิวหนังเราอยู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ส้มจะใช้สองตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสทำให้ผิวขาวนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวในขณะที่เรานอนหลับนะคะ ส้มจะทาตัวนี้ก่อนแล้วตัวนี้ตบท้ายนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเช้าส้มจะทาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตอนเช้าไม่เช็ดผิวค่ะอาบน้ำเสร็จก็ทาตัวนี้ตัว moisturize แค่นี้เองค่ะ ถ้าไม่ได้ออกแดดก็ไม่ทาครีมกันแดด กลางคืนส้มจะทาแบบนี้ ทาตัวนี้ก่อนเช็ดผิวเสร็จทาตัวนี้เบาๆนะคะ ไม่ต้องทาหนาแน่น แล้วก็ทาตัวนี้แบบจัดเต็มเลยค่ะ แล้วก็นอนตื่นเช้ามาผิวสวยเลย มาดูกันค่ะ ทานิดเดียวค่ะอย่างนี้ แต่ตรงคอนะคะ บริเวณนี้ส้มจะใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าทานะคะ ไว้ที่นี่เกี่ยวกับหน้าเนี่ยส้มทานิดเดียว เห็นไหมส้มอายุตั้งจะสี่สิบแล้วผิวส้มข้อศอกส้มไม่มีดำเลยนะ ไม่มีด้าน เพราะว่าเราดูแลค่ะ ทาครีมด้วย แล้วก็ไม่เท้าศอกนะคะ ไม่นั่งคุกเข่า เวลานั่งพื้นไม่เอาตะตุ่มลงพื้นนะคะ ดูแลควบคู่นะคะ ไม่ใช่ทาครีมแล้วหวังให้ผลลัพธ์มันดีเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วส้มก็ต้องทาทั้งตัวเดี๋ยวส้มก็จะแหย่เข้าไปนะ เดี๋ยวแหย่ตรงนี้หน่อยนึงรักแร้ส้มทารักแร้ด้วย แต่ขาเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ตอนที่ปิดคลิปค่ะ ครีมทุกอย่างนะคะ คือทารักแร้ ทาส้นเท้า ทาทุกอย่างได้หมดเลย ทาปรับสภาพผิวนะคะ เห็นมือส้มเกลี้ยงๆขนาดนี้คือเราเช็ดเอาคราบเก่าและดันของใหม่เข้าตลอดเวลา แต่ถ้าคุณน่ะ ทาทับทาทับก็เหมือนคุณสะสมขี้ไคลอะค่ะ ไม่ได้อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ อ่าแล้วก็ทาเนี่ยค่ะ ตอนนี้พอหลังทาตัว moisturize นะคะ ตัวนี้ต้องทาตบท้ายในการทาครีม สบายผิวนอนแล้ว แค่นี้เองนะคะ จะทำให้ดูสองคลิปและคลิปต่อไปจะทาครีมเกี่ยวกับหน้านะคะเนี่ย แค่นี้ค่ะ นะคะจบนอนหลับได้สบายใจสูตรของส้มจริงๆเลยตัวส้มเองไม่กินอาหารเสริมไม่กินเลยนะคะสักนิดนึงก็ไม่กินเลยแล้วก็ไม่เข้าคลินิกความงามไม่เข้าสปาตัวส้มเลยนะถามว่ามีงบทำได้ไหมทำได้ค่ะมีงบค่ะมีเงินไปทำค่ะแต่ส้มก็รู้สูตรแล้วไงแล้วส้มจะไปทำให้มันเสียเงินทำไมเนาะถูกไหมคะถ้าใครอยากผิวสวยผิวเกลี้ยงเหมือนส้มทำแค่นี้แล้วก็กำจัดขนตัวเดือนละสองครั้งหรือสองสัปดาห์ทำหนึ่งครั้ง จบไม่มีมากกว่านี้ไม่มีมากกว่านี้เลยค่ะแม้แต่นิดนึงก็ไม่มีนะคะ
อ่าแล้วก็อย่าลืมทาครีมที่ส้นเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าก่อนนอนด้วยนะคะ Good night จ้า